นำทีมโดยป้าเหมยค่ะ
ขบวนใหญ่มากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นขนเงินหาบทองนะครับต้นอ้อยต้นอ้อย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิวดนตรีดนตรีแต่แต่แต่
เสียงดนตรีจบลง
ไม่อย่างน้อย
ขอโห่ใหม่ใช่ไหมฮะ เสียงดังๆนะครับอีกหนึ่งรอบ โอ้ ย ด่านแรกของเราไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับ เจ้าบ่าวมาเลยครับ คุณแม่ยังไม่ให้เข้านะครับ ด่านนี้ก็เข้ายากอยู่นะ น้องอายจ๋าด่านนี้ให้เข้าเลยไหมจ๊ะ กี่ซองฮะ คนละสองเลยเหรอครับคนละสองเหรือ โอ้ด่านนี้เข้าง่ายอยู่นะแค่สองซอง มันง่ายโหดให้ลูก
ง่ายเกินไปคนละสองซอง
โอ้อีกสองซองครับถึงจะเปิดฮะ โอ้ เราก็มี พอครับพอ อ้าว โอเคครับเปิดไหมเปิดไหม เดี๋ยวลูกเลย ไม่ประตูนี่เปิดไหม เปิดแล้วใช่ไหมประตูยัง ไม่ให้เปิด น้องบอกว่าไม่เปิดว่างั้น